พ่อใหญ่ โอ้ยนอนหน้านี่ก็ตื่นมาเล่นโทรศัพท์คักแน่แท้พ่อใหญ่
โอ้มันไผเนาะ
กะข่อยนี่แล้วพ่อใหญ่
โอ้ ยายเนาะ โอ้พ่อใหญ่ตาผ้ามั่วบ่ค่อยเห็นหุงยายเล่นโทรศัพท์หลาย
โอ้ยพอดีเลยสนะพ่อใหญ่ข่อยมาหาหน่อไม้ไม่ให้ข่อยนั่งก่อนแต่ก่อนข่อยก็เป็นคือพ่อใหญ่ไหมข่อยติดโซเชียลหลายข่อยเบิ่งโทรศัพท์หลายพ่อใหญ่ เหตุงานกลางแจ้งน้ำฝุ่นเข้าตาเฮ็ดให้ข่อยแสบหูแสบตาแม่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอาตัวนี้ไปกินเลยเดี๋ยวข่อยสิแบ่งให้พ่อใหญ่แหมแต่ก่อนข่อยก็ยังบ่ฮู้จักแม่พ่อใหญ่ข่อยเล่น TikTok เล่นไปเล่นมาข่อยเลยเห็นเพิ่นโฆษณาแม่พ่อใหญ่เอาตัวนี้ไปกินเลยข่อยสิแบ่งให้ แต่พ่อใหญ่ ไปหาหน่อไม้มาให้ข่อยแหน่
หาแต่เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเนาะยายเนาะ
ว่านนะเถอะพ่อใหญ่ข่อยสิเบิ่งข่าวถ่าพ่อใหญ่
เอาหน่อไม้มายาย
โอ้ได้หลายอีหลีเนาะพ่อใหญ่
ได้หลายอยู่ยาย
เอาสั่นข่อยให้เจ้าสองกล่องเด้อพ่อใหญ่กล่องนี่ค่าหาหน่อไม้ให้ข่อยอีกกล่องนี่จ้างพ่อใหญ่แกงหน่อไม้สู่ข่อยกินไหม
โอ้ย หาแต่เวียกเฮ็ดเนาะยาย ลุบแบบนี้